อุทยานแห่งชาติ เขาแหลมหญ้า ทางขึ้นมาครับ เบินเขาขึ้นมาพุ่นล่ะ ต้องเอารถจอดไว้นี่ แล้วก็ย่างลงไปข้างล่าง ข้างบนขวามือสิเป็นภูเขาสูง ไปเบิ่งวิว ตรงนี้นะครับลิงหลาย เขาแหลมหญ้า หม้องจอดรถครับ หม้องจอดรถมีอยู่สองหม้อง ข้างล่าง กับจุดนี้ล่ะ เราต้องย่างลงไปข้างล่างพุ่นล่ะครับ เป็นอุทยาน ลิงหลาย ต้องระมัดระวังเวลามาครับ หิ้วของกินนี่ญาดเอาเลย มันยืนอยู่ ขวางหน้าอยู่พุ่น วันเสาร์วันอาทิตย์มันสิมีรถ
อืม
วิ่ง
สองแถว
สองแถว แต่ว่าวันธรรมดาบ่มีรถครับ
ขาขึ้นฟรี
นี่ครับนี่ พูดล่ะ อืม นี่แหละ บ่ย้านคนเด้ โอ้พูดล่ะนอน นอนแผ่เสยเอ้ยสิเกีย มันสิเป็นวิว สวยงามครับ เป็นของของอุทยาน เสียค่าบำรุงท้องที่เขามาคนละสี่สิบ ค่ารถอีกสามสิบ เดินลงเนินครับ แล้วก็ย่างริมชายหาดไปทางขวามือ แล้วก็ดันขึ้นเขาอีกย่างบนเขาอีกสูงๆพู้นล่ะ ไปเบิ่งยอดเขา เบิ่งวิวสูงๆ อันนี้ ขาลง ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์สิมีรถ บ่ต้องย่าง ซุมเขาเจ้ากำลังย่างขึ้นมาเนี่ย อุทยาน เขาแหลมหญ้านี่บ่ไกลจาก ระยอง ประมาณยี่สิบกิโลครับ อยู่ติดบ้านเพเลยบ้านเพเข้ามา แต่ว่าต้องเสียเงินเข้ามากัน เบิ่งภูเขามีแต่ต้นไม้เขียว อุดมสมบูรณ์ครับ พักแรกครับ มอดว่านี่ก็เครื่องทางนะ เครื่องทางก็ต้องชมวิวก่อน เส้นทาง ศึกษาธรรมชาติเขาแหลมหญ้า มองลงไปข้างล่างอย่างงามเลย ทะเล มาจุดนี้อยู่ใกล้ๆ เกาะเสม็ด สิมีทางเลี้ยวลงนี่แหละครับ นี่ลงเขา จุดนี้ก็สูงเติบครับ เราต้องย่างลงไปอีก ย่างมาแต่พุ่นละ ทางอ้อมลงไปด้านซ้าย น้ำใสขนาด ขอบคุณกับการรับชม คลิปต่อไป